แหวนนี้ฉันได้แต่ใดมา ได้มาโดยการแลก หมายความว่าเรามีพระ เป็นพระบูชา หลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่ แต่เป็นงาน เรซิน แล้วชิ้นใหญ่ไม่มีที่จะเก็บก็เลยตกลงกับร้านฝั่งตรงกันข้าม อ่ะ มาแลกกันก็ได้ อันนี้ก็ได้ชิ้นเล็กหน่อย ใส่นิ้วได้ด้วย เรียกว่าแหวน เป็นรูป อย่างนี้เขาเรียกรูปหยดน้ำ รูปหยดน้ำ เป็นหินชื่อว่า malachite มาลาไคต์เป็นยังไงล่ะ ก็คือเป็นหินที่เนื้อไม่แข็งมากนะ เขาก็เลยสมัยโบราณเขานิยมเอาไปบดบดบดแล้วก็ไปทำอายแชโดว์ได้ หินชนิดเนี้ย มันมีคุณทางไหนล่ะ เขาเรียกว่าคนที่เป็นนักสำรวจ นักผจญภัย พวกพ่อค้า คนค้าขายทั้งหลายเนี่ย ควรพกติดตัวเอาไว้ เนี่ย มันจะทำให้มีโชคดี เขาเรียกว่าเป็นแหวนแห่งการเจรจา ไม่ใช่แหวน เป็นหินแห่งการเจรจา แล้วก็จะทำให้ประสบความสำเร็จ มาลาไคต์ บางคนเห็นนึกว่าเป็นหยกไม่ใช่ เป็นชื่อของหินชนิดหนึ่ง ราคาก็ไม่ได้ถูกหรอก แต่แลกกันมาก็เจ๊าๆกันไปนะ